เราเกิดมาทำไม ต้องเจ็บ ต้องเหนื่อย ต้องล้ม ต้องร้องไห้ เพื่ออะไร บางคนเกิดมาในครอบครัวอบอุ่น บางคนกลับต้องดิ้นรนตั้งแต่ลืมตาดูโลก บางคนทำดีแทบตาย แต่ไม่ได้รับแม้คำขอบคุณ บางคนเหยียบหัวคนอื่น แต่กลับมีทุกอย่างที่อยากได้ แล้วเราทำผิดอะไร ถึงต้องเจ็บปวดขนาดนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ชีวิตไม่ใช่เวทีของการตอบแทน แต่เป็นโรงเรียนของการเรียนรู้ เรามาเกิดไม่ใช่เพื่อจะสุขตลอดเวลา แต่เพื่อเห็นว่าทุกข์คืออะไร และจะวางมันได้อย่างไร เธอเหนื่อย เพราะยังยึด เธอทุกข์ เพราะยังอยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ แต่โลกไม่เคยสัญญากับเธอว่าจะเป็นอย่างใจเลยสักครั้ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่เพราะเธอมีทุกข์จึงต้องหนี แต่เพราะเธอไม่เข้าใจทุกข์จึงหนีไม่พ้น ความเหนื่อยที่แท้ไม่ใช่เพราะทำมาก แต่เพราะยึดมากกว่าสิ่งที่ควรยึด เธอเกิดมาเพื่อเรียนรู้การปล่อน เพื่อรู้ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา แม้แต่ตัวเราเองก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อทนทุกข์ แต่เพื่อเข้าใจทุกข์จนพ้นจากมันได้ อย่าถามว่าชีวิตจะพาเราไปไหน แต่จงถามว่าเราจะตื่นรู้ได้หรือยัง ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความเจ็บนี้ พระองค์ไม่ได้ตอบว่าเราเกิดมาเพื่อใช้กรรม หรือเพื่อมีความสุข หรือเพื่อทำหน้าที่ใด ๆ ในโลกนี้ แต่พระองค์ตรัสว่าเราเกิด เพราะยังมีตัณหา ตัณหาคือความอยาก อยากมีอยากเป็น อยากได้ อยากไม่ให้เป็น มันคือแรงผลักที่ผลักให้เรามีชีวิต คือไฟที่เผาให้จิตต้องกลับมาเกิดอีก เราจึงเกิดมาเพื่อชดใช้ความอยาก ไม่ใช่เพื่อสนองมัน แต่เพื่อเรียนรู้ว่า ความอยากทั้งปวงคือรากของทุกข์ เราถึงต้องเจ็บ เพราะความอยากนั่นเอง อยากให้คนรัก แต่เขาไม่รัก อยากให้รวย แต่ชีวิตยังจน อยากให้เข้าใจ แต่ไม่มีใครเข้าใจ อยากให้สุข แต่โลกไม่เคยตามใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกข์ทั้งปวงเกิดแต่ความอยาก ขุททกนิกายธรรมปทัง 277 แปลว่า เราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทุกข์เพราะอยากให้มันไม่เกิด และเมื่อยังมีความอยากนั้นอยู่ ก็ต้องเกิด ต้องเจ็บ ต้องเหนื่อย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราต้องเจ็บทำไม เพราะยังยึดว่านี่คือเรา เจ็บเพราะเราคิดว่า นี่คือตัวกู เหนื่อยเพราะเราคิดว่า นี่คือชีวิตของกู แต่พระองค์เห็นทะลุว่า สิ่งที่เรียกว่าเรานั้น เป็นเพียงการประชุมกันของรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เกิดขึ้น ชั่วคราว แล้วดับไปทุกขณะ ไม่มีตัวเราที่ต้องทุกข์จริง ๆ มีแต่การหลงคิดว่าเป็นเราที่ทำให้ทุกข์ไม่จบ เราเกิดมาไม่ใช่เพื่อจะหนีทุกข์ แต่เพื่อเข้าใจทุกข์ เข้าใจจนเห็นว่ามันไม่ใช่ของใคร มันเกิดเพราะเหตุ และมันดับได้เมื่อเหตุสิ้น นี่แหละคืออริยสัจสี่ที่พระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นโพ ไม่ใช่แค่สัจธรรมของชีวิต แต่มันคือแผนที่ออกจากวัฏฏะของการเกิดเอง เราต้องเหนื่อย เพราะยังไม่รู้ว่าความสุขที่ตามหานั้น มันอยู่ในใจที่หยุดดิ้น ไม่ใช่ในสิ่งที่ดิ้นหา เราต้องเจ็บ เพราะเรายังไม่ยอมเรียนรู้จากความเจ็บนั้น ยังโทษโลก ยังโทษกรรม ยังโทษใคร แต่ยังไม่เคยเห็นความจริงของมันด้วยใจที่สงบ เราเที่ยวเกิดในสังสารวัฏเนิ่นนาน เพราะไม่รู้ไม่เห็นอริยสัจสี่ เมื่อรู้แจ้งแล้ว การเกิดอีกย่อมไม่มี แปลว่า เราต้องเจ็บ ต้องเหนื่อย จนกว่าเราจะตื่นรู้ เห็นว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ของเรา เห็นว่าไม่มีอะไรให้ยึดอีกแล้ว นั่นแหละ คือจุดที่จิตพ้นจากการเกิด ดังนั้นคำตอบสุดท้ายคือ เราเกิดมาเพื่อรู้ว่าไม่ต้องเกิดอีก เรามีชีวิตเพื่อเห็นความไม่เที่ยงของชีวิต เราเจ็บ เพื่อเห็นว่าความเจ็บนั้นไม่ใช่ของเรา เราเหนื่อย เพื่อเห็นว่าผู้ที่เหนื่อยนั้นไม่มีอยู่จริง เมื่อเห็นเช่นนั้น การเกิดดับไปในเดี๋ยวนี้เอง อย่าโทษว่าชีวิตมันโหด มันแค่ซื่อสัตย์กับกฎแห่งเหตุผล ถ้าเธออยากออกจากความเจ็บ อย่าหนีมัน จงเห็นมันจนหมดความหมาย เพราะวันที่เห็นทุกข์จนเข้าใจ คือวันที่เธอไม่ต้องถามอีกเลยว่า เกิดมาทำไม เพราะจะรู้เองในใจว่า เรามาเพื่อรู้ ไม่ใช่มาเพื่อยึด